สวัสดีแฟนๆ
สวัสดีครับ
Dailynews Online ทุกคนนะคะ พวกเราสองคนมาจากธนัญธนาค่ะ
แล้วผมเป็นโปรดิวเซอร์ครับนรเทพมาแสงครับ
ได้ค่ะถามถึงที่มาที่ไปของชื่อวงนี้ก่อนดีกว่า
ชื่อวง
เป็นมายังไงเอ่ย
ค่ะ ก็เอิร์ธกับเอมเป็นพี่น้องกันนะคะ ชื่อว่าธนัญญากับธนารีค่ะ ชื่อวงก็เลยเป็นธนัญธนาค่ะ เป็นชื่อของสองคนมาต่อกันค่ะ
ถามถึงจุดเริ่มต้นได้มาร่วมงานหรือว่าพี่เป็นโปรดิวเซอร์ของน้องๆได้ยังไง
ครับก็มีอยู่ อันนี้ได้ครับก็มีช่วงหนึ่งที่ผมไปเป็นวิทยากรนะครับบรรยายตามมหาวิทยาลัยก็ไปบรรยายที่
ได้
ABAC ที่บางนานะครับน้องเอิร์ธเรียนที่นั่น ก็เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางสายดนตรีเกี่ยวกับเรื่องค่ายแนะแนวให้เด็กที่เป็นนักศึกษาดนตรี และเอิร์ธเขาสนใจก็เลยมาคุยเป็นการส่วนตัวว่า เขาเป็นแบบนี้แบบนี้ผมก็ได้รู้จักกันหลังจากนั้นก็ติดต่อกันอยู่เรื่อยๆครับจนกระทั่งได้รู้ทีหลังว่าเขาทำโปรเจกต์อยู่กับน้องสาวตัวเอง
อ่า
ชื่อว่าธนัญธนาเนี่ยฮะผมก็ได้เข้าไปดูในเขาทำไว้แล้วมีเป็น YouTube Channel มีเป็นแฟนเพจอะไรไว้แล้วแต่คราวนี้ก็เหมือนกับโปรเจกต์ของเด็กๆเนี่ยครับผมเข้าไปดูเฮ้ยชอบใจ รู้สึกว่าถ้าเราเอามา จัดการอัปเกรดขึ้นได้หรือว่าทำ เป็นโปรเจกต์จริงๆขึ้นมาได้ก็คงจะน่าสนใจแต่ก็หลังจากนั้นก็ต้องใช้เวลาครับในการเจอกันแล้วก็พูดคุยในการ ซักซ้อมกันกว่าจะเตรียมงานกว่าจะเสร็จก็เป็นปีเหมือนกันครับจนกระทั่งเสร็จออกมาเป็น ซิงเกิล2เพลงนี้แหละครับ
อืมอย่างสองเพลง เป็นรูปแบบยังไงคะเป็นแนวเร็วแนวช้าหรือเป็นแบบไหนเอ่ย
ก็อันนี้ถามผมหรือถามน้องๆก็มันจะเป็นคือ2คนนี้ครับเขาสามารถจบงานตัวเองได้เริ่มตั้งแต่แต่งเพลงเนื้อทำนอง
ถามพี่ค่ะพี่น้อง
arrange และทำทุกอย่างได้จนจบหมด ผมก็เลยบอกว่าให้ถ้างั้นใช้วิธีเดิมที่เคยทำกันมาไม่ใช่แค่นั้นนะครับรวมถึงการทำมิวสิกวิดีโอเองด้วย เพราะเครื่องไม้เครื่องมือก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะหาได้ยากอะไรนะฮะก็มีวิธีการกระบวนการทำผมแค่ เข้าไปดูว่าขอให้ มีทีมพี่ๆเข้าไปช่วยด้วยในเรื่องของการบันทึกเสียงในเรื่องของการถ่ายทำนู่นนี่แต่ว่าให้เขาเป็นแกนไอเดียก็เลยทำออกมาเป็น2เพลงต่างคนต่างเขียนเนื้อเองทั้ง2เพลงก็จะมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงออกช้าๆหน่อยของเอิร์ธนะครับแล้วก็เป็นเพลงสนุกๆของน้องเอครับ
ยังถามน้องเอิร์ธก่อนค่ะเป็นเพลงที่หนูทำคือชื่อเพลงว่าอะไร
ค่ะ ชื่อเพลงว่า I Hate Rain ค่ะ
ทำไมถึงเกลียดฝนนะคะ
ก็เป็นวัน
โลกกลัวน้ำ
<laughs> เป็นวันที่แต่งในวันที่ฝนตกค่ะ เพราะว่า วันนั้นจริงๆหนู
ออกเสียงดัง
ค่ะวันนั้นจริงๆหนูอ่านสอบอยู่ค่ะอ่านสอบ final เสร็จแล้วก็คือนั่งอ่านอยู่คนเดียวแล้วก็มองออกไปเห็นฝนตกแล้วก็นึกได้ว่าเป็นวันที่แบบบรรยากาศดีขนาดเนี้ยคนที่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะมันจะเหงามากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแนวไหนคะสนุกสนาน
เป็นแนวป๊อปป๊อป synth นะ คะ synth-pop
synth-pop เนาะ synth-pop น่าจะประมาณนั้นครับ
ฟังสบาย
ใช่ครับเขาทำเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ยากไหมคะเพลง
ก็ ไม่ยากมากนะคะแต่ว่าก็ มีหลายส่วน
ยากที่กระบวนการอื่น
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ยากที่ก็มีสั่งแก้นะครับแก้เนื้อแก้อะไร
ใช่ค่ะ
ก็มีกว่าจะเสร็จก็ มันก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็ทำได้ฮะทำได้อยู่
ได้ ค่ะทางฝั่งน้องเอ็มนะคะเพลงอะไรเอ่ย
ของเอ็มชื่อเพลงแล้วเธอจะเสียใจค่ะ
เศร้าแน่ๆเลย
เป็นเพลงสนุกค่ะ
โอ้จริงเหรอ
ค่ะจะออกแนวกวนๆนิดๆค่ะ เหมือนกับแบบว่า คนเราแบบโดนปฏิเสธไปแล้วอะแต่ไม่ใช่เราที่จะเสียใจคนที่ปฏิเสธเราอะค่ะต้องเสียใจที่ไม่เลือกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งเพลงนี้ยากไหมคะ
เพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่แต่งค่อนข้างเร็วอะค่ะแบบว่าไม่กี่วันก็แต่งเสร็จแล้วอะค่ะ
ทำไมถึงอยาก ทำให้มันดูกวนๆสนุกสนุก
อ๋อเพลงนี้จุดเริ่มต้นมาจากดูหนังค่ะแล้วมันมี ไปดูหนังมาค่ะแล้วมันมีประโยคที่เหมือน มันพูดมีประโยคขึ้นมาว่าถ้าคุณไม่เลือกเราแล้วเราจะเสียใจแล้วหนูก็แบบว่าเหมือนเอ้ยประโยคนี้มันเอาไปต่อยอดได้ก็เลยแต่งต่อมาค่ะ
สำหรับเพลงนี้โปรดิวเซอร์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาจริงๆ ที่เจอกันแรกๆเขาเป็นมือกลอง แต่ก็ทำได้ทุกอย่างเล่นเปียโนเล่นเบสเล่นอะไรเองผมก็ให้เขาทำ guideline ทั้งหมดเพียงแต่ว่าตอนบันทึกเสียงจริงเขาตีกลองกับทำอย่างอื่นแล้วก็มือเบสก็ให้ พี่ๆที่เป็นนักดนตรีห้องอัดจะช่วยในการบันทึกเสียงนะก็ ตอนแรกเขาไม่ใช่คนร้อง เขาก็เป็นคนทำดนตรีนั่นแหละแต่ผมรู้สึกว่าเธอแต่งมาแล้วน่าจะเหมาะกับเธอที่สุดคนอื่นไม่น่าจะมีใครร้องได้หรือจะให้พี่สาวร้องก็น่าจะไม่เหมาะ ก็เลยเอมนั่นแหละร้องเองครับ ครับ
จริงๆเห็นว่าสองคนมีแบบความสามารถทางด้านดนตรีเยอะมาก
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เห็นเขาแววเขาฉายขนาด
ส่วนตัวผมทุกวันนี้มีน้องๆผู้หญิง อยู่ด้วยหลายคนนะครับก็ มีความรู้สึกส่วนตัวเองว่าเวลาผู้หญิงเล่นดนตรีน่าดู อาจจะเพราะชินกับการเห็นผู้ชายเล่นบ่อย ก็รู้สึกว่าผู้หญิงเล่นแล้วมันน่าดูกว่ามันน่าเอ็นดูมันดูน่ารักมันดู เฮ้ยมันดูแก่นมันดูเอ้ยเจ๋งดีผู้หญิงเล่นดนตรีอะไรเงี้ยก็เลยส่วนตัวแล้วชอบและยิ่งสองคนนี้เวลาเขาเล่นดนตรีแล้วผมรู้สึกก็ชอบไปดู ก็พยายามจะผลักดันให้ขึ้นมาเป็นมืออาชีพแล้วก็ให้เป็นศิลปินในอนาคตครับ
ได้ค่ะอย่างเอิร์ธนะคะเป็นไงบ้างเล่นเล่นอะไรได้บ้างดนตรี
เอิร์ธเอกเปียโนแจ๊สค่ะตอนนี้แล้วก็เป็นเครื่องรองเป็น voice jazz แต่ว่าถ้าที่เล่นก็เล่นเล่นเปียโนเป็นหลักนะคะเล่นกีตาร์ได้บ้างนิดหน่อยเบสนิดหน่อยไวโอลินฟลุต อิเล็กโทนอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
นิดหน่อยค่ะเยอะ โอเคค่ะ
ใช่
เอ็มนะคะ
ของเอ็มก็คล้ายๆกันค่ะแต่ว่าจะเป็นเครื่องหลักจะเป็นกลองชุดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เปียโนกีตาร์เบสเหมือนกัน
ทำไมถึงชอบกลองคะเป็นแบบเป็นผู้หญิง
ชอบทำลายของ
รู้สึกว่า คนเล่นน้อยค่ะแบบผู้หญิงเล่นกลองน้อยแล้วก็ พอได้ลองเล่นแล้วมันสนุกค่ะมันเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างค่ะ
อย่าง MV ปล่อยไปแล้วยอดวิวก็ดีมากๆเลยเป็นไงบ้างคะชื่นใจไหม
ดีใจค่ะแบบว่ามีคนมากดไลค์มีคนมาคอมเมนต์แล้วก็มี feedback กลับมาค่ะ
อย่างในฐานะโปรดิวเซอร์ล่ะคะคาดหวังยังไงกับสองซิงเกิลนี้
ครับ คาดหวังว่าก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่ ถูกทาง จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมียอดวิวถล่มทลายหรือเริ่มต้นอาชีพได้แค่มาถูกทาง ของอย่างนี้มันเหมือนกับว่าประสบการณ์มันเร่งไม่ได้ครับก็อยากจะให้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆแต่ถ้ามี มากกว่านั้นได้ก็ดีครับแต่จริงๆตอนนี้ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในแง่ของงานแรกของน้องๆครับ
ได้งั้นฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะสองซิงเกิลเลย
ค่ะก็ ฝากติดตามพวกเรานะคะทาง Facebook Fanpage ธนัญธนานะคะ TANANTANA นะคะ แล้วก็ Instagram Account ค่ะธนัญธนา _official ค่ะ ส่วน MV นะคะ
ได้
MV ก็สามารถไปดูได้ใน YouTube Channel ของค่ายค่ะ ชื่อ Luna Musica ค่ะ แล้วก็ในช่อง YouTube ไม่ได้มีแค่เพลงของพวกเรายังมีเพลงของคนอื่นในค่ายด้วยอีกเยอะเลยค่ะ ไปดูกันได้นะคะ
ได้ค่ะ
คงจะดีถ้ามีใครสักคนมาอยู่กับฉันให้พักพิง คงจะดีถ้าคนคนนั้นเป็นเธอ Oh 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 คงจะดีถ้าฉันไม่ต้องมาเหงาเหมือนคนที่ถูกทิ้ง คงจะดีถ้าฉันไม่ต้องมา feel lonely today I hate rain เพราะมันทำให้หัวใจฉันต้องเหงา I hate rain เพราะมันดูเหมือนน้ำตาที่ไหลริน I hate rainy day เพราะมันทำท้องฟ้าดูหม่นหมอง But I think I will love it ถ้าได้อยู่กับเธอ ค่ะของ
ทำไมมีฉันแล้ว แล้วเธอจะเสียใจ แล้วเธอจะเสียใจ ที่ทำกับฉันอย่างนี้ปฏิเสธกันวันนี้แล้ว แล้วเธอจะเสียใจ แล้วเธอจะเสียดาย แล้วเธอจะต้อง เสียใจ จะเรื่องอะไรก็คิดให้ดีก่อนจะพลาดไป แต่ถ้าจะช้าเกินเดี๋ยวโอกาสจะหายไป แล้วมันจะสายไป ไม่อยากให้เธอนั้นพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เลยเสียดาย คนอย่างฉันก็คงจะไม่ได้มีมากมาย ถ้าปล่อยหลุดมือไปแล้วก็คงจะหายไม่ง่าย หายไม่ได้ คงต้อง say goodbye ประมาณนี้ค่ะ
เย้โอเคฝากผลงานอีกทีค่ะ
ค่ะก็ส่วนสำหรับ MV 2 เพลงของเรานะคะ ก็ติดตามกันได้ในช่อง Luna Musica นะคะ LUNAR MUSICA นะคะ Luna Musica ใน YouTube นะคะ แล้วก็เพจ
เพจของเรานะคะ ชื่อธนัญธนาค่ะ TANANTANA ค่ะ
โอเคฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ